ตรงนี้จะเป็นร่มมองไม่ค่อยชัดเลยค่ะ กลุ่มนี้เขาก็ขึ้นมา เนี่ย โอ้ ไปไหนละ ไปไหนละ โอ้เสียงหมาเห่ามาไกลได้ยินเสียงดัง <laughs> ดังมากเลย โอ้ เอาเสียงกา เสียงกาดำก็ขึ้นมาอีก โอ้ นกกาค่ะ บินเยอะเลย โอ้โห โอ้ตัวใหญ่มากค่ะตัวนี้ ดูค่ะ กา คอยกวนนะปลาอยู่ฝั่งค่ะ แล้วก็มีนกตัวนั้นมารออีกเห็นกลุ่มปลาขึ้น นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นกมาอีกแล้ว เนี่ย หมอบ หมอบ ปึ๊บนี่ได้เรียบร้อยค่ะ ปลาเยอะมาก มาอีกแล้วอยู่ตรงนั้นค่ะ โอ้ยปลาตรงนี้ แน่นเลย จ้องกันเลยค่ะ เพื่อ จะเอาปลาเป็นแถวเลยอ่ะ นั่นนั่น นั่น จะจับปลา <coughs> คอแห้งเลยคุณยาย นู่นนะคะ ตัวไหนลงไปก็เอาไม่ได้เลย <laughs> ดูค่ะนั่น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  โอ้โห วิธีจับปลาเขา ดูอีกค่ะดูอีกค่ะ นั่นนะ <laughs> ทั้งกลัว ทั้งกลัวทั้งจะจับ แกล้งทำไปกินน้ำ กินน้ำตรงนั้น แต่ไม่ใช่หรอกเขาจะเอาปลา นั่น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 เห็นไหมคะ เขาจะเอาปลา นั่น ไม่มีใครจับปลาได้ที่นี่มีแต่กาดำค่ะ ใครก็จับไม่ได้ มีแต่กาดำ จะกินปลาได้ เราก็แค่มาดู <laughs> มาชมค่ะมาชม มาดูมาชม กลุ่มนั้นน่ะหนาแน่นเลยอ่ะนี่ เลี้ยงมาเลยค่ะ นี่ เลี้ยงยาวมาเลยค่ะ เป็นแถวตามฝั่ง คุณยายกินปลาอีกแล้ว <laughs> นกตัวนี้ นกไก่นานกไก่นา เหมือนไก่ค่ะวิ่งเยอะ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  นั่นนั่นนั่นวิ่งอีกแล้ว เหมือนไก่เลยดูข้างหลัง เขาเรียกนกอะไรนก นั่นนะ ตัวเล็กๆเอาวิ่งเข้าไป ในฝูงกาแล้วทีเนี้ย เอาไป ไปเอาตาม นั่นน่ะไปอยู่กับฝูงกาแล้ว เอา เอา ตัวขาวก็มาด้วย โอ้ มันจะเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ตัวเดิมนะ คุณยายก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะมาเรื่อยๆตัวนั้นมาแล้วก็ตัวนี้มาเอาบินแล้วเอาอยู่ตรงนี้ มาจับปลากับเขาค่ะ ปลาเยอะค่ะตรงนี้ มาดูเอ้าไป <laughs> โดนกาไล่ คิดว่าจะไปจับปลากับเขา กาดำไล่ค่ะเป็นของอยู่ทางโน้นเลยนู้น บินมาถึงนี่แล้ว นั่งดูว่ากาจะจับปลาได้ไหมก็ยังไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เพราะว่า เหมือนดูจะทั้งถอยทั้งสู้ทั้งถอย ปลาเยอะมากค่ะ นู่นปลากระโดดขึ้น โอ้ เอานกเป็ดน้ำมาด้วย รักน้ำเห็นปลาก็จะมา ทั้งนกเป็ดน้ำทั้งการักน้ำ ตัวนี้ก็จ้องจะมากับเขา คนละฝั่งนะคะ ตะกี้คุณยายสายคล้องไปฝั่งทางโน้น อันนี้ฝั่งทางนี้ค่ะนี่เนี่ย นกเป็ดน้ำ ตามลงไปแล้วค่ะ ไม่ใช่หรอกเนาะ น่าจะเป็นการักน้ำมากกว่านะดำลงไปอีกแล้ว นะดำผุดดำโผดำโผดำผุดอยู่ นะ โผล่ทางไหนทีเนี้ยอ้าว โผล่แถวแถวนี้ โอ้โน่นเลยค่ะทางโน้นเลยค่ะ นู่น ก็จะเป็น นกเนาะช่วงนี้ จะได้ภาพนกค่ะ บรรยากาศในบึงค่ะ ก็จะมีนก ทั้งในน้ำทั้ง บนบก นกค่ะนกนก นกออกหากินปลา ในวันน้ำลงค่ะ ถนัดมากเลย วิ่งตามฝั่ง ปลาเยอะด้วยค่ะ ก็กิน แต่ละวันนะอิ่ม อ่ะ เนี่ยมาใกล้แล้วตัวนี้ค่ะ สงสัยเห็นปลากลุ่มนี้แหละ เนี่ยน่าจะเห็นปลากลุ่มนี้ มาใกล้แล้วค่ะ นะดำลงไปอีกแล้ว ปลาก็รู้นะ ถ้ากาลักน้ำมาเขาก็จะหนี เขาก็จะหนี แล้วเขาก็จะกระโดดนั่นมาใกล้แล้วค่ะ จริงๆด้วย อุ้ยเขาเห็นปลากลุ่มนี้ เขาเลยมา โอ้กลุ่มนี้ขึ้นฝั่งโอ้ โน่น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  โน่น โอ้กากำลังมาอีก เอา เอาเรียงกันเลยค่ะทีนี้นู่น เอา โอ้ แดดร้อนมากค่ะตรง ข้างล่างนะคุณยายไม่ลงไป ก็จะนั่งดูอยู่ตรงข้างบนนี่ค่ะ นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำ ไวมากเลยค่ะนั่นน่ะ อู้มาแบบไวเลยค่ะหาปลา ไหนนี่นี่นี่ ดำผุดดำโผล่มาใกล้ๆ ไหนไหนอีก โอ้ปลาทางนี้ปลาทางนี้ <laughs> ไม่ถึงปลาทางนี้ก็เยอะเยอะมาก มาแล้วมาแล้ว มุ่งหน้ามาแล้วค่ะมุ่งหน้ามาแล้ว โอ้กาลักน้ำมุ่งหน้ามาแล้ว โผล่ทางไหนโผล่ทางไหน มุ่งหน้ามาใกล้แล้วค่ะ อ๋อ <laughs> ไหนอะ ไปแล้ว ไม่โผล่แล้วค่ะไม่โผล่แล้ว ดูปลานี่ก่อน ดูปลาตามฝั่งนี้ก่อน อุ้ย เห็นหลังปลาเลยค่ะเนี่ย ยุบยิบยุบยิบยุบยิบเนาะเนาะ กลุ่มนี้ หรือว่าจะเป็นปลาหมอคางดำอย่างเขาว่า จะมาเป็นกลุ่มแบบนี้ โอ้ทางนั้นภาพไม่ชัดเลยค่ะ เอ๊ะ มายืนร้องอยู่นี่ <laughs> ไม่ไปไหนเลยอ่ะ โอ้ โอ้ มาใกล้เลย นะ มาใกล้นกตัวขาวหรือว่าจะแกล้งกันหรือเปล่า ไปเลยค่ะ การักน้ำ นั่น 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 ป้วนเปี้ยนใกล้ๆนกตัวขาวเนี่ย นั่น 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 เขาไม่ค่อยถูกกันนะ นั่น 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 ไปไหนละ เสียง เสียงดัง เสียงดังมาก <laughs> กล้อง กากลุ่มนี้ก็ไม่ยอมแพ้ จะจับปลาให้ได้เลย ไม่หนีไปไหนเลยค่ะ นั่น จ้องกันเต็มเลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไปแค่นี้ก่อนค่ะ ภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ค่ะ เสียงดังด้วยวันนี้ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คุณยายกับหลานๆJR ค่ะ ฝากกดติดตาม กดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ ดูปลา วันนี้ปลา ไล่ปลาเล็ก ปลาใหญ่ไล่ปลาเล็ก เสียงเครื่องสูบน้ำก็ดังมาก เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ เดี๋ยวคุณยายก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศที่บึงที่สวนเหมือนเดิมค่ะ นั่นน่ะไล่ไปแล้วค่ะนู่นนะคะ นู่น ใหญ่มากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ลมแรงมาก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้ะ <laughs> ลมแรง ลมแรง ปิดก่อน